เอาละครับ ตอนนี้ลุงจ้อนได้รับมอบหมายให้มาทำการลองรีวิวชานมตัวหนึ่งใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เขาบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวลองดูว่าสาขานี้จะมีหรือเปล่านะ ไปลุย นี่นะฮะ วันนั้นไปเดินเซเว่นแล้วก็ นัดกับลุงม่อนว่าเราจะลองรีวิวชานม คือชานมตัวเนี้ยผมว่าผมเคยเห็นที่สไตล์คล้ายๆอย่างเงี้ยที่ไต้หวันน่ะที่ไทเปอ่ะแล้ววันหนึ่งมันก็มาอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาดีมากด้วย สามสิบห้า บาทเอง ก็เลยชวนลุงม่อนว่าอ่ะเดี๋ยวมาลองรีวิวกันดู แก๊งลุงลุงทั้งหลาย แต่ว่าคราวเนี้ยต่างคนต่างรีวิวนะ จะได้ไม่มีความเห็นลำเอียงเข้าข้างกันเนาะ ลองดูครับ
ชานมไข่มุก ตราเถ้าแก่น้อย
เคยไปกินตอนไปเที่ยวไต้หวัน เห็นเขาว่ามันดังๆกัน ก็ลองซื้อมากินก็ก็เฉยๆ
ชานม Just Drink นะฮะจริงๆเคยทานมาแล้วแหละที่ไต้หวันตอนไปเที่ยวนะที่ไต้หวันกับฮ่องกงมีขาย
เขย่าก่อนเผื่อมันมีอาการตกตะกอนหรืออะไรยังไงดู โอ้สีเข้มนะ สีเข้มเหมือนเหมือนช็อกโกแลตเอ่อ เหมือนเหมือนนมช็อกโกแลตอะสีอะ
อ๋อ feeling แรกสีเขาก็เข้มๆเหมือนกันนะ สีเขาก็เข้มๆอยู่
อันเนี้ยลุงอันเคยกินแล้วตอนที่ไปเที่ยวไต้หวัน
เห็นสีครั้งแรกรู้สึกว่าเออสีมันเข้มกว่าที่เราคาดหวังไว้
เอาแช่ตู้เย็นเอาไว้เพื่อกะว่าจะเอามารีวิวให้ดูในวันนี้
ผมว่าก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงกับที่เคยชิม
เออไม่ไม่หวานอย่างที่คิดเหมือนน้ำตาลจะเยอะเหมือนจะหวานมาก แต่กินเข้าไปแล้วไม่ไม่ได้หวานอย่างที่คิดนะครับ
รสนมค่อนข้างเยอะ แต่ชาเนี่ยค่อนข้างหอมนะ กลิ่นชามันออกอืมก็โอเคนะผมว่า
หอมแบบไม่ได้หอมแหลม หอมนวลนวล ลองจิบนะ ลองจิบเปล่าๆก่อน อืม ไม่เลวไม่เลว รู้สึกเหมือนนมมากกว่าชา
วันนี้พอมาถึงปุ๊บหยิบออกมาปั๊บ เปิดฝา มันไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ ลูก เอาไปกินหมดแล้ว เหลือแต่กระป๋องเปล่า
อืมก็ได้นะ อร่อยนะเนี่ย อร่อย หมดแก้วเลยแล้วกัน
ไม่รู้จะเทียบกับอะไร เพราะปกติเป็นคนไม่ค่อยกินไอ้พวกอย่างนี้เท่าไหร่
นุ่มมาก นุ่มหอม
อด ไม่มีอะไรแล้ว กระป๋องเปล่า
เป็นคนชอบดื่มกับน้ำแข็งนะเดี๋ยวจะลองเติมน้ำแข็งดูครับ
ลองดูนะครับ เทลงไป เทลงไป
คือผมเป็นคนชอบน้ำแข็งเย็นๆอืมผมว่าดีขึ้น มันหวานน้อยลงจากที่น้ำแข็งละลายนะผมว่าดื่มง่ายขึ้น
ใส่น้ำแข็งปั๊บ ชิมหน่อย อืม ชื่นใจ อร่อยขึ้น อืม เหมือนกับเขาออกแบบให้ใส่น้ำแข็งไหมเนี่ย หรือยังไง
แต่เท่าที่อ่านดูในเนี้ย มันมีแต่น้ำตาลนะครับ มันน่าจะไม่ดี
กินได้ชิมได้ แต่ไม่ใช่ของโปรด
ในราคา สามสิบห้า บาทนะ ซื้อได้ที่เซเว่น
ไม่ยังไม่ไม่ได้เป็นทำให้เปลี่ยนใจอยากมากินได้มากสักเท่าไหร่
อืม กลมกล่อมดี
ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า เพราะว่ามันหวานมาก
ของเดิมมันก็ค่อนข้างจะข้นนะครับ แต่เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเนี้ยดีเลยชอบนะฮะผม
คะแนนเต็มห้า ให้ห้าได้ไหมอ่ะ อ่ะ สี่จุดห้า
ให้สี่ดาวแล้วกันสี่เต็มห้านะฮะ
<laughs> มันอร่อยอ่ะ
ก็ก็ประมาณแบบไวตามิลซึ่งมีรสชาติของความเป็นชานม
จำได้ว่าตอนที่กินที่ไต้หวันมันก็หวานมาก
อ่ะ ลุงจ้อนเอาไปเลย ห้าเต็มห้า
น้ำผสมกลิ่นผสมน้ำตาล ไม่เห็นมันจะชาตรงไหน
เมื่อกี้ที่ชิมรสชาติโอเคนะ
สามสิบห้า บาทอ่ะ ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ
วันนี้รีวิวกระป๋องเปล่าไปก่อน กระป๋องสวยนะครับ ฝาสองชั้น แต่ข้างในไม่มีอะไรแล้ว
ให้มากกว่าห้าได้ไหม ห้า ห้า ห้า
อยู่ที่ความชอบแล้วล่ะ
สรุป ห้า
ดีครับ
ไปหามาได้ Just Drink Milk Tea รสชานม โอกาสหน้าลุงม่อนเจอทีเด็ดอะไรบอกนะ ลุงจ้อนพร้อมรีวิว ยิ่งของอร่อยๆเงี้ยชอบ
จบการทำการบ้าน
อืม อร่อย ไม่รู้ลุงคนอื่นจะให้คะแนนเท่าไหร่นะ ต้องลองดู